สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่สวนครับ เอามื่อนี้ประชาสัมพันธ์พร้อมกับที่ถามตัวเลขตัวดีนำคุณ พ่อ อ่าคุณพ่อยังก็แม่คุณพ่อยังก็คุณพ่อพรเนาะ คุณพ่อพรพี่น้องนะครับมื่อนี้ก็ ถามไปถามมาย่าขายของอยู่นี่เราเป็นครูสอนอยู่บ้านหนองลุ่มพุก พี่น้องรู้จักฮอกตัวตามม่วนรู้จักฮอด หลายคนรู้จักฮอดย่อยๆพี่น้องเอาไปเอามาโอ้ยรู้จักฮอดบ้านเอ็ดบ้านหนองสะเล่าพี่น้องเอาไปเอามาเพิ่นรู้จักเบิดพี่น้องนะครับ เพิ่นเปลี่ยนคู่ได้พี่น้องปุตตะเจียนยาคนนี้นะครับบอกมาเพิ่นไปสอนอยู่ตลาดหนองแกบ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้อง นะครับเอาแอดกะถือโอกาส ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องแฟนช่องนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาเด้อ นะครับผ่านมาทางโกสุมที่ไปขอนแก่นหรือจะไปสารคามพี่น้องนะครับเอาขายของคนขายของอยู่ตลาดบึงกุย นะครับตลาดหนองกุยตลาดบึงกุยพี่น้องนะครับราคาเป็นกันเองนะครับสัตว์ อ่าผักปลอดสารพิษพี่น้องมีส่วนตัวอย่าง อันนี้โอ้ อ่า ไอ พระคู่สุทัศน์เพิ่นหา อีปูอยู่พระคู่เอาบ่น้ออีปูนี่อยู่ทางชุมแพเพิ่นประกาศหาอีปูอยู่ อีปูหลายหลายทั้งนี้พี่น้อง นะพี่น้อง เอาสู่พี่น้องฟัง โอ้ย พี่น้องนะครับมีแต่แนวงามๆ อืม
เอาไว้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 ครับเดี๋ยว
อืมอีแม่กองจักบาทเนี่ย
ขายหัวละห้าสิบบาท
บาทมันอีหยังแม่
กินจ้า
บาทโถ เอาไปเฮ็ดหวานเนาะ นะพี่น้องประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านมาทางโกสุมแวะเด้อพี่น้องตลาดบึงกุย ถนนเส้นไปสารคาม นะครับตันมาจากสารคามไปขอนแก่นที่อยู่ทาง ซ้ายมือทางตะวันตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับแวะซื้อก่อนจะไปบ้านไปซองพี่น้องนะครับ อามาแล้วก็ประชาสัมพันธ์เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องก่อนพี่น้อง นะครับเพื่อพี่น้องผ่านมาทางสารคาม อืมพี่น้องหลายอันหลายอย่างป่ามาจะน้องกุยบ่ได้พี่น้องนี่ นี่ มาจะน้องนี่แหละพี่น้องนี่ น้องนี่ เอาพุ่น แม่นเบิดต้นนี่แม่ทุกอย่างบาทแม่ เออปลาขาว โอ้อย่าแข็งแห้งให้พี่น้อง ถ้าแข็งแห้งกินได้เด้นี่ ย้อนมันมีแตโรคประจำตัวได้กินบ่ได้ อืมนี่ยังนะแม่เนี่ย ถุงจักบาทออกมีแม่
สิบบาท
สิบบาทเด้ปาดพี่น้องไพ่เสียสองหัวต้องหัวพ่อตาพ่อนพี่น้อง นะบักมี่อื้อสิบบาทอันนี้ก็สิบบาทที่แม่เนี่ย นี่สิบบาทโอ้แม่งพี่น้องนะครับตลาดเบื้องกุยเด้อพี่น้องเด้อประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องสุขุคนสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีตาพุ่นละย่ามาแล้วล่ะ ก็สิบ่เห็นดอก อัน มื้อนี้ประชาสัมพันธ์ลงช่องให้พี่น้อง ให้เพิ่นมาซื้อของซอย อืมลง YouTube ให้ อืมเป็นเป็นซื้อกลางให้น้ำ แล้วพี่น้องผ่านมาจะได้มาอุดหนุนเอามื้อนี้กล้วยคืองามคือก้อยเจ้าของแท้
กล้วยงามอยู่ค่ะว่าสุกกำลัง
ปาดกล้วยงามตัวบัดนี้ แต่ตัวยาคือมีกล้วยงามใช่ป่ะ โอ้ยพอดีอีกสองสามมื้อสุกพอดีเนาะหวีจักบาทยาน่ะ
ลูกตัวเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยยาหวีจักบาท หวีจักบาท
ขายยี่ห้าหนึ่ง
ยี่สิบห้านึงแต่อ๋อเอาเอาเอาจากสามสิบบ่เอาติ สามสิบขายบ่
ขายอยู่กันให้
สามสิบก็จะเอา โอ้ยแสดงว่าลูกอยู่ตัวฉัน นึกว่าคือเขาลงในช่องมาให้ให้หลายว่าเอา พี่น้องบอกสู่กันฟังไปหาพ่อตาพ่อนกันบัดนี้แป๊บนึงกันเดี๋ยวให้มาคุยกับยาตาพ่อนสวัสดีครับ เป็นยังไงจะเอาผ้าขึ้นมาฝันดีบ่
บันโพดทำบุญที่เทีย
ฝันโพดบ่ซื้อเสีย
บ่มักเลข
บ่มักเลข บ่มักเลขเห็นไดว่าจะมาถามเลขน้ำอ่ะ ฮะ
ได้ว่าตัวไหนบ่
เลขพ่อตาพ่อนแล้วบ่มักเลขพี่น้องผุดพระพุทธรูปที่เราเอาขึ้นตั้งเสลืออยู่ผุนพี่น้อง
ไป
เออเราเอาขึ้นเราเราก็บ่ไหวจากเสียดอกพี่น้องพ่อตาพ่อนเราหาแตะป่า หาแตะป่ากอดแตะเมียเมียก็บ่กอดจักเที่ยหาแตะป่าพี่น้องยามมื้อแลงหาแตะป่า อืมเมียกอดบ่อุ่นเมียจอยท่านแล้วว่าอืมเมียจอยโพดกอดบ่อุ่นดอกท่านว่า <laughs> เออเออยาย ฮะ
ได้ตัวไหนบ่
ถามตัวเลขเจ้
เออ
เอาถามตัวเลขที่เราสู่ฟังเด้อบัดนี้ ตัวเลขที่เราสู่ฟังจำให้แม่น เว้าอยู่พุ่นมาแล้วล่ะ ที่แรกลูกที่แรกลูกว่าสิเลยไปเลย ที่ไปเอาตัวเลขน้ำพ่อสารคาม บัดนี้ไปติดตามน้ำปูเนียมาแล้ว หลวงปู่เนี่ยให้มาเจ็ดงวดติดซ้อนๆงวดนั้นให้สี่สี่สี่ กับสี่ไอ้ยังก็ครับ ไอ้ยังก็หกหกติไอ้ยังก็ที่เราถือมาวันล่าสุดเราให้หนึ่งสี่ หลานหดป่วยบ่มีแห้งบ่น่ะ นอนหัวตะลุกขึ้นได้บ่ได้ติดตามเลขน้ำเพิ่น
ว่าหัน
บัดบางหันน่ะสิบสี่นั่นน่ะ เข้าไปในวัดปุ๊บหลวงตาองค์นั่นก็ ด้วยหนึ่งสี่ตรงๆแล้วหลวงตาองค์นี้ก็หนึ่งสี่ตรงๆเลยไปถามหลวงปู่หลวงปู่ให้ตัวใดมันนึงได้หลายปานใดมันนึงหลวงปู่ว่าถามถามผมนั่นอันยา โอ้ยบ่ได้หรอกปู่หลานค้าไข่ดอกไข่สามสี่มื้อเหยียบตายดอกป่วยแห้งหนาวแห้งช่วงหนาวหนาวช่วงหนาวมือมือแรกน่ะ บัดนี้ปู่ให้ตัวใดก็หนึ่งสี่เต็มๆแล้วท่านโอ้ย หลานก็บ่ได้โทรหาเพิ่นบ่ว่ามีเบอร์มีแต่เพิ่นโทรมีแต่เพิ่นมีเบอร์ผมบัดนี้ก็นึกว่าเพิ่นให้ตัวนี้ ตัวที่สามตัวน่ะเอาไปลงในช่องก้อนหมู่คนไปเบิ่งว่าสารบัดนี้บ่ได้มาเอาน้ำเพิ่นโดยตรง <coughs> ตัวโดยตรงอ่ะขึ้นหนึ่งสี่เขาเต็มเต็ม
เออ
ฮอบหนึ่งหันน่ะ ป๊อดดูว่า
บ้านนี้ตัวไหนจะ
คนชิงลูกบัดนี้ตัวบัดนี้งวดนี้ อ่าลงคลิปเรากำลังลงคลิปแล้วอยู่เดี๋ยวนี้ ลงแล้วล่ะแต่บัดนี้ก็เลยถ่ายคลิปญานี่เราให้ว่าสามตัวแล้วมั่นใจว่าถือแท้งวดนี่ถือยังไงก็ถือคือเก่า แล้วว่าน่ะถ้าถึงงวดนี้เป็นงวดที่เก้า
เออ
งวดที่เก้า โทษผมเองผมผมบอกอยู่โทษผมเองนะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อผมบ่ได้ติดตามให้ทางวัดบ่ได้ไปหาหลวงปู่ให้เพราะว่าเจ้าของไข่เจ้าของก็เลยคิดว่าปู่เอาเลขตัวนี้ให้ล่ะก็เลยลงในช่องไปเลยมันเห็นบ่แม่นตัวนี้
เออ
ว่าน่ะฟังดีๆตัวนี้เพิ่นให้มาสามตัวตรงๆสามตัวสามหางแคนๆ ฟังนะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อฟังน้องกันทั่วโลกเลยล่ะบ่แพงบ่ปิดบ่บังนะครับอันนี้ผู้ใดที่สู้ก็ได้ซื้อผู้ใดบ่สู้ก็บ่ได้ซื้อเพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์
อืม
เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสอง
อืม
ให้เท่านั้นล่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
มีสามตัวจำง่ายแค่ยังนี่ จำง่ายมีเท่านั้นล่ะหลวงปู่ว่าจังได้ก็ถือกว่านี่
เออ
จังได้ก็ถือ เราว่าบัดนี้ก็เลยเว้า ญาเราเป็นคนหูบ่ดีเลยพี่น้องผมก็เลยเว้าแห้งๆจักหน่อย
เออ
เออญาเสียงบ่ดีเสียงบ่ดีเอาญาเอาทองคำเหน็บใส่นี่เด้อเอาเว้าเด้อบัดนี้ ไม่เด้เรื่องเอาไม่ให้เว้าแต่เจ้าของ
เนี่ย อืม
เว้าแต่เจ้าของบัดนี้จำได้ไปตัวเลข
เจ็ดศูนย์
เออ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับนั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะ จำให้แม่น แล้วก็จำขึ้นใจ
อืม
แล้วก็ซื้อ
อืม
ห้ามบ่ซื้อ อย่าเอาไปนอนไว้หัวบอลคือบ้านหนองแวงสักหลักได้สูงผู้เฒ่าที่หาเฒ่านั่น
อืม
บอกงานนี่เขียนไว้แล้วไปไว้หัวบอล
ถนัด ถนัดมาก
เลขออกมาแล้วไปเปิดหัวบอลบางโอ้ยมันถึกอีหลี เนอะ
ถนัดมาก
อ้องตายอยู่
เออ
นั่นละเราสู้กันฟัง หลานบ่แพงดอกได้มากก็บ่เว้าสู้ฟัง
เออ
ท่านสู้ท่านมันก็
ถนัดมาก
ท่านสู้ท่านมันก็อย่าลืมซอยหลวงปู่น้ำเพิ่นต่างอืม
เออบ่ยากบ่ยากเรื่องนั้นแต่ว่าได้โชค
อืมเพราะว่า ก็ได้ก็ดีเบิดละเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำกัน
อืม
อ่ะพี่น้องตลาดเบื้องกุ้ยนะครับคุยกับญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะขอจบคลิป ให้พี่ให้น้องแฟนช่องไว้เพียงเท่านี้ได้พี่น้องเด้อขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สู้ขู่ทุกคนพี่น้องร่างกายแข็งแรงความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังผ่านมาทางตลาดบึงกุยหรือว่าผ่านมาโกสุมพี่ก่อนที่ไปขอนแก่นก่อนที่ไปสารคามพี่น้องมาอุดหนุนกันได้เด้อพี่น้องเด้อกล้วยนี่ก็ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทพี่น้อง
นี่ค่ะ
นะครับจานก็จานยี่สิบบาทสิบบาทพี่น้องนะครับเอาหักกันแพงกันพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ทวีคนเดิมประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการอาหารนะครับหรือว่าน้ำยูน้ำกินพวกผัก ปลอดสารพิษนะครับอยู่บ้านตลาดบึงกุยเนาะยาเนาะ
เออ
ตลาดบึงกุยเนาะ
เออ
ตลาดบึงกุยเด้อพี่น้องเด้อเป็นสื่อกลางประชาสัมพันธ์ให้กับพี่กับน้องแฟนช่องสู้ขู่ทุกคนอุดหนุนกันได้พี่น้องนะครับบ่มีเงินก็ต่อก็ได้เส้นไว้มือรุ่นคอยมาจ่ายแล้วก็ได้พี่น้องนะครับยาผมเองพี่น้องเนาะเอาแอดก็อยู่ทั้งอำเภอชุมแพมาย่ำใดก็มา
<laughs> ยี่สิบหยังให้ลูก
ประชาสัมพันธ์บอกยาประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องเอฟ
สามอันนี้ยี่สิบยังอีกอันนี้
ซี สู้ขู่ทุกคนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับยาครับสวัสดีครับ สวัสดีได้ไหมล่ะสวัสดีจากบาทเนี้ย ลงคลิปนะสวัสดีเอฟ
เออเออเออจ้าเออเออเออ
ซีนะ ได้ยินป่ะเนี่ย
ฮะ
หวัดดี เอฟ ซี นะ
เออ
โอ้หวัดดี เอฟ ซี นะ
โอ้
ไม่ได้ยินดอก
ได้ยินอยู่แต่ว่าจะไรวะ
โอ้ยก็หวัดดีจ้าตัว
อ่า
เออถ้าบ่หวัดดีจ้าผู้บ่าวผู้บ่าวนี่ ผู้ผู้บ่าวเบิ่งในช่องนี่
เจ้
เขาก็จะได้โอ้ยายนี่คืองามแท้ข้าก็อุ่นเงินไม่ใส่เด้
เออ
อ่าหวัดดีจ้าดูบ่เนี่ยหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่ายกมือขึ้นหวัดดีจ้านะ ยกมือจ้า
โอ้ย
เออยังสั่นนี่แม่โอ้ยเนาะ
จ้า โอ้ ยว่าเข้าใจจังเลย
เอา ผมก็ไม่ได้จบเชี่ยวจบเชี่ยญาหวัดดีว่าเป็นพี่น้องอ่าสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
เออว่าเป็น